ตอนนี้นะคะ เวลาสองทุ่มครึ่ง ก็มีจักรยานใหม่เข้ามาคันนึงนะคะ ซึ่งจริงๆคันนี้ใหม่เลย แต่ว่าอาจจะเป็นจักรยานแบบทั่วไปนะคะ ที่เน้นเหมือนกับว่าปั่นแบบปั่นเล่นหรือว่าปั่นเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็มางมจักรยานใหม่กันอยู่ ไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหาตรงไหนนะคะ เป็นไงบ้างคะช่าง อ้าวไม่ใช่ เมียว นี่ตรงนี้นะคะ ที่วับวับแวบแวบกันอยู่ อันนี้เป็นล้อที่รู้สึกว่าเหมือนว่าจะเป็นจักรยานเหล็กทั้งคันเลยนะคะ อันเนี้ย อ่า ตรงนี้ก็ยังเป็นรถใหม่แต่ว่าเกิดปัญหาอะไรอะพี่
ปัญหามันเกิดจากตรงนี้
อ๋อ เป็นรถดิสเบรก
ใช่อันนี้มันเป็นดุมเหล็กเนาะ
อือฮึ
อย่างเงี้ยเป็นดุมเหล็ก แล้วก็มันจะมีเกลียวสองข้าง อันนี้ก็จะเป็นเกลียวข้างนี้ก็จะสำหรับ เฟืองเกลียวแล้วก็จะหมุนเข้าไปเป็นสำหรับเฟืองเกลียว
อือฮึ
แล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นเกลียว สำหรับดิสเบรก
อือฮึ
อันนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์เอออย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูให้ดู อันนี้คืออะแดปเตอร์ของเขา โอ้อันนี้ลืมออก ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์จะเป็นดุมรุ่นรุ่นเก่าเลยแต่อย่างเงี้ยมันก็
อืม
ก็ถือว่าต้นทุนที่เขาให้มามันก็ไม่สูง
อ่า อันนี้
เออเป็นอะไรที่ต้นทุนไม่สูง
ให้ลูกค้าดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นดิสเบรกตัวใหม่อ่ะ คือมันจะไม่มี มันจะไม่มีตัวนี้แล้วนะคะ มันจะเป็นใบดิสธรรมดาเนาะพี่เนาะ
ใช่
มันจะไม่มีแบบว่า
ก็จะเป็นรูแบบนี้
อ่า มันจะไม่มีเฟืองตัวนี้
อันนี้อันนี้คือดุมที่จะเปลี่ยนให้ใหม่
อ๋อ อันนี้ก็คือเนื่องจากว่ารถลูกค้านะคะ เป็น เป็นรถใหม่ก็จริงนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นรถที่ อ่า ใช้ปั่นทั่วไปเนาะ ปั่นตามบ้านตามสวนออกกำลังกายทั่วไปอ่าตามราคาตามต้นทุนของลูกค้า
ก็ตามราคาตามต้นทุน อืม
ทำให้วัสดุหรือว่าอะไหล่ที่มันได้มาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่า standard หรือว่าคุณภาพมากนัก
เออ
ทีเนี้ยลูกค้าก็เลยเอามาให้เราจัดการให้นะคะ โดยวิธีการก็คือเปลี่ยนดุมใช่ไหมพี่แอด
ต้องเปลี่ยนดุมใหม่เลยครับอืม
อ๋อขอดูดุมนิดนึง
อย่างเงี้ยจะเป็นดุมอลูมิเนียม
นี่ เป็นดุมอลูมิเนียมนะคะ
อืม
นี่
ตัวนี้ก็จะไม่กินซี่นะเพราะว่าถ้าอันนี้เป็นดุมเหล็กเนี่ยปั่นไปนานๆก็มันก็จะเกิดการเสียดสีกันอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยซี่ก็ขาด
อืม อืม อ๋อ
ก็จะเป็นปัญหา original
<laughs>
<laughs> ที่เราเจอกันบ่อยมากเออบ่อยมาก
แล้ว อ่าใช่นะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนจากตัวดุมเหล็กเพื่อที่จะมาเป็นอลูมิเนียมตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องน้ำหนักเบาด้วย แล้วก็เหมือนการอัปเกรดขึ้นอีกเลเวลหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ก็ใช่ก็อัปเกรดไปอีกเลเวลหนึ่ง
อ่าใช่ค่ะ
ตัวรถเขาดีนะเขาให้มาก็เป็นอลูมิเนียมก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่าด้วยราคาที่เขา
อืม
soft
เซฟต้นทุน
save ต้นทุนลงมาเขาก็ให้อะไรที่ไม่นั่นมาเพราะว่าถ้าเราจะใช้ให้ดีหน่อย
อืม ระยะยาว
ระยะยาวเราก็ต้องได้เปลี่ยนอย่างเงี้ยก็ต้องได้เพิ่มหน่อย
โอเค
<laughs> อย่างเงี้ยก็
วันนี้ก็
อย่างเงี้ยก็ไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะเพราะเวลามันมีแรงเบรกไงน้องน้องเข้าใจไหมน้องจินตนาการถูกไหม
อ่า ใช่นะคะ อันนี้ก็ให้ลูกค้าดู อือฮึ อือฮึ
เอออย่างเงี้ยมันก็เป็นเกลียวเข้าไปใช่ไหมมันจะหมุนเข้าไปแล้วเวลามีแรงเบรกก็ เบรกมันจะถูกต้านตลอดอ่ะ
อ่า
แล้วก็เกลียวตัวนี้ก็จะพัง
อ่า ใช่ใช่ใช่
จะมันก็จะพังอยู่มันก็ต้องหวานอยู่ละ
เพราะว่าจริงๆอ่ะต้องบอกว่า
ภาษาช่างก็เรียกว่าหวาน
ปกติจักรยานเนี่ยแต่ก่อนก่อนเดิมเนาะเราอาจจะเป็นริมเบรกถูกไหมแล้วก็พออนาคตมาเนี่ยจักรยานมันถูกพัฒนามาให้เป็นดิสเบรกเพราะว่าเพื่อรองรับการเบรกที่ที่หนักขึ้นถูกไหมพี่อ่าทีเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าจะเป็นรถดิสเบรกจริงๆเนี่ยอันเนี้ยเรื่องเรื่องดิสเรื่องดุมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสำคัญ
ใช่ ดิสเบรก ใช่ นี่ก็ซื้อมาใหม่ก็เจอปัญหาเลย
อ่าใช่
นี่ก็เจอปัญหาตัวนี้เลย
ใช่ค่ะก็แนะนำถ้าเป็นรถดิสเบรกเนี่ยถ้าเล่นดิสเนี่ยต้องเล่นให้ถึง
เลือก
<laughs> เล่นให้ถึงไปเลย
เวลาเราจะเลือกเราก็ต้องเลือกดุมที่มันเป็นอลูมิเนียมหน่อย
อ่าฮะ
เอออย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นเอ่อดิสเบรกแบบนี้เป็นที่เป็นรูแบบนี้หกรูแบบนี้
อ๋อ โอเคก็เป็น standard ใหม่
อย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกก็จะปั่นได้นานแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ อือฮึ
ก็จะต้องได้เปลี่ยนแบบนี้
<laughs> โอเคค่ะฝาก
<laughs> เพราะเราเจอบ่อยปัญหาแบบนี้เนาะ
ฝากลูกค้าไว้นะคะก็นั่นแหละเริ่มเริ่มถ้าเริ่มต้นด้วยดิสเบรกนะคะก็ต้องหารุ่นที่มันถ้ามีความตั้งใจจะใช้รถระยะยาวนะคะก็อาจจะหารถที่มันสเปคดีๆไปเลยเพื่อข้ามขั้น
ตอนที่เราจะซื้อรถอ่ะเราก็เลือกหน่อยสำคัญที่ตรงนี้แหละ
ใช่
อันนี้ก็เป็นสาระดีๆเนาะมาแนะนำเพื่อนๆ
ใช่ ใช่โอเคอันนี้ก็ฝากไว้ลูกค้านะคะอย่าเสียตังค์ให้ช่างนะคะเสียตังค์ซื้อรถไปเลย <laughs>